สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่ใน Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน ศูนย์จุดสี่จุดศูนย์ วันนี้ก็จะมาสอนและก็รีวิวด้วยนะครับจะสอนและรีวิวเครื่อง เอาหายไปไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอปิดฝนก่อน โอเค วันนี้ก็จะมารีวิวเครื่อง กับดักนั่นเอง มันไม่ใช่เครื่องนี่มันเป็นกับดักนะ มันคือกับดัก อะไรนะเพิ่มเสียงนี่คือกับดัก เอ่อ กับดักคนนี่แหละ สมมุติว่าเราสร้าง ไม่ใช่ เราไม่ใช่เราสร้างเป็นแมปสิ นี่แบบ มันเหมือนกับอะไรวะ เขาเรียกว่าพื้นตกอ่ะ แบบไม่ใช้ อ่ะ ให้ทายนะ ดูนะ ดูดีๆนะ ผมเพิ่มเสียงขึ้นนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ประมาณนี้ โอเค คนรู้เลยครับ ถ้าเปิดกล่องก็จะเจออะไรนะครับ ถ้าคนแบบมีชีวิตนะ ถ้ามีแบบชีวิตก็จะเป็น survival เอ้ย สมมุติเราไปหาของ เอ้ย เจอกล่องอะไรวะ เปิดหาของดูครับ แล้วก็เอาของเลยครับ เอาของออกไปให้หมด สมมุติคนเอาของเสร็จแล้วปุ๊บ ก็เปิดอีกทีครับวิอะไรวะ ไม่มีอะไรได้มา จบแล้ว มันก็กำลังจะกลับครับ กำลังจะกลับไป เออกลับไม่ได้อยู่ดีก็ล้มตายนั่นเองนะครับ ก็คือเคล็ดลับของการทำนี้ก็ง่ายๆนะครับแป๊บนึง เดี๋ยวบินได้กัน ก็คือทำยังไง ก็คือ ไม่ใช้ ไม่ใช้ piston เลยสักนิดหนึ่งนะฮะ เรากลับมาใช้ไฟแทน นี่ อ่า ไม่ใช้ piston ด้วย ไม่ใช้อะไรเลย ไอ้นี่ไม่มี piston เลยนะครับ ก็คือ ถ้าเรากดเปิดกล่อง ไฟก็จะเปิด พอไฟเปิดปุ๊บ อ่า ท่านคุณผู้ชมคงจะรู้กันแล้วว่าทำไมมันถึงหล่นไปข้างล่างนะครับ ก็คือ เราจะใช้ขนแกะนั่นเอง เลือกขนแกะสีอะไรก็ได้นะครับ นะ มาวางตรงนี้นะฮะ โอเค อ่า เดี๋ยวผมจะสอน สอนเลยดีกว่านะ อันนี้รีวิวเสร็จแล้ว มาแป๊บนึง ออกก่อน โอเค เอ่อ สอนเราก็จะ ของที่สอนเราก็จะอยู่แถวนี้แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นก็คือ มีป้าย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือป้าย dispenser เอ่อ น้ำไม่เกี่ยวนะ แล้วก็ไฟแช็ก แล้วก็ chest chest แบบนี้ครับเขาเรียกว่าอะไร trap trapper chest นะครับ แล้วอันต่อไปก็คือ เอ่อ แป๊บนึงนะฮะ จำไม่ค่อยได้ เอาบล็อกอะไรก็ได้ แต่ขอ ขอแนะนำให้มัน กลมกลืนกับพื้นนะครับ ก็คือ sand นั่นเอง อันที่ขาดไปไม่ได้คือบล็อก sand เหมือนกัน แต่มันเป็น stone sand นะ สมมติ smooth sand smooth set sand เอ้ย smooth sandstone เออ smooth sandstone โอเค ก่อนอื่นนะครับ เราก็วางอย่างนี้ อ่า เจาะรูประมาณสามรู เอ้ย หกคูณหก เอ้ย สามคูณสามนะ แบบสามคูณสาม แล้วก็เจาะไปเลยนะครับ ที่จริงนะ ถ้าง่ายๆข้างล่างก็เป็นลาวาก็ได้เราจะได้ตกไปตายนะครับ แต่ถ้าอยากจะง่ายกว่านี้ ถ้าผมสมมุติว่าเราสร้างในในโหมดแบบแบบแฟตแบบแบบฟัสอะไรเงี้ย แบบเนี้ยแบบกว้างกว้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วพื้นดินก็จะเป็นแค่นี้ใช่ไหมครับ ก็ทุบลงไปเลยครับ ให้ตกไปข้างล่างแล้วก็ตกไปตายอะไรอย่างนี้นะ แต่ถ้าสมมุติใครสร้างแบบ Survivor อะไรอย่างนี้ก็เอาลาวามาใส่ตรงนี้แทนนะครับ โอเค เข้าใจแล้วเนาะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ คือเจาะรูตรงนี้ครับ เจาะรูไปสองรูครับ แล้วตรงนี้ก็ใส่ dispenser ไป ข้างในพิเศษเอ้ทุยข้างใน dispenser นะครับ ใส่ไอเอ่อใส่ไฟแช็กเข้าไป อ่า ขั้นตอนต่อไปนะครับ ทุบตรงนี้ฮะ อ่า ทุบตรงนี้ จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่เลสอ่า redstone ด้านหนึ่งนะ ใส่ตรงนี้ไปก่อน เฮ้ย จะ อ่า ใส่ ใส่ไออะไรวะ red wool นะ เออ ขนแกะสีแดงนะครับ ใส่ไว้ตรงนี้ บล็อกนี้นะ บล็อกนี้ ใส่เสร็จปุ๊บ แล้วก็เชื่อมต่อเลยฮะ เอานี่มาเชื่อมต่อไปเรื่อยๆ มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราเอามือมากดตรงขอบขอบตรงนี้นะฮะ ขอบขอบตรงนี้ กดไปปุ๊บ มันก็จะมีป้ายขึ้นมาแล้วกดต่อนะฮะ กดขอบตรงนี้เหมือนเดิมครับ ต่ออย่างนี้นะฮะ กดทำอย่างนี้ตามผมเลยนะครับ พอทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ก็คือเราจะใส่ทรายไปแล้วก็ ทรายก็จะไม่ตกนั่นเองนะครับ อ่า ขั้นตอนนี้ก็ง่ายๆอยู่นะครับ ทำนี้ อ่า ขั้นตอนต่อไปครับ เอาเชสมาวางไว้อย่างเงี้ย จะวางไว้อย่างนี้หรือวางไว้อย่างนี้ก็ได้หมดนะครับ แต่เขาจะเห็นไง เราวางอย่างนี้แล้วกัน พอวางอย่างนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็เอาอะไรวะ redstone repeater นะฮะ ไว้ข้างหลัง หลัง หลังกล่องนะครับ ไว้หลังกล่องปุ๊บ แล้วก็เชื่อมโยง redstone มาได้เลยนะครับ อ่า นี่ อย่างนี้นะครับ ทำตามผมเลยนะฮะ ทำตามผมเลย ขั้นตอนต่อไปก็แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอทำให้เป็นตอนเช้าก่อน โอเค <coughs> ขั้นตอนต่อไปก็กบเกลื่อนนั่นเอง กบเกลื่อน ไม่ เขาไม่ได้เรียกกบเกลื่อนดิ กบ กบ กบอะไรดี เออ กบ กบภาพที่เราทำแบบไม่ดีไว้อะไรอย่างนี้ อ่า กบ redstone ให้หมดเลยนะครับ อ่า มันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้สูง สูง ไอ้ทราย ทราย ทราย sand ไอ้ sand ธรรมดานะฮะ ไม่ใช่ sandstone สูงประมาณสามบล็อกนะครับ โอเค ดูตามผมเลย สามบล็อก หรือจะเอาบล็อกอื่นก็ได้ แต่ขอให้เข้ากับทรายที่สุดนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อไปอย่างนี้ นี่คือ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่เสร็จแล้ว เหลือแต่แค่กบ แล้วก็ทำให้แบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ ทำนี้นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ จะไม่เกินสิบนาทีครับเจ็ดนาทีอะไรอย่างนี้ นะครับพอขั้นตอนต่อไปครับใส่อย่างนี้นะฮะ นี่วางอย่างนี้ แล้วก็วางอย่างนี้เลยครับ วางนี้ไปบล็อกหนึ่งนะบล็อกเดียวเท่านั้น โอเคแล้วก็ปิดด้วยบล็อกนี้นะฮะ วางอย่างนี้เลย วางอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเสียงผมเบาก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ เจ็บคอหน่อย นะโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ผมก็ไปไปถามร้านเขามานะครับ เขาบอกว่าเฮ้ยพี่พี่ผมไปถามพี่เขานะ พี่ครับพี่ครับแรมแรมแรมโน้ตบุ๊กนี่สามารถเพิ่มได้เท่าไหร่ครับ บอกเขาก็บอกว่าแรมเพิ่มได้หลายอย่างเลยนะครับ โอเค ผมก็ไปขอจะไปซื้อแรมนะ ซื้อแรมมาใหม่ เป็นไปไปเปลี่ยนแรมไปเติมแรมนั่นแหละ เออเป็นแรมแปดจิกจะได้เร็วกว่าเดิมนะฮะ จะได้เล่น แอร์ เค ได้มันสุดยอดถุย โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ คือการกบนั่นเอง วิธีการกบนะครับ ก็คือไปเอา บันไดมานั่นเองนะครับ บันไดมานะครับ โอเค บันไดนี้นะครับ ก็มาวางไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็วางวางอย่างนี้นะครับ เพื่อเป็นการกลบขั้นสุดยอดนะครับ นี่จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ว่าในนี้ไม่มีอะไรเลยนี่หว่าอะไรอย่างนี้ ขั้นตอนต่อไปคือปางวางประตูนั่นเองนะครับ
เต็มแล้วนี่กินข้าว
โอเควางประตูนะครับพ่อผมมาพอดีพ่อทีครับโอเควางประตูปุ๊บแล้วก็ ปิด วางประตูแล้วก็เอา redstone มาหนึ่งหายไหนวะไอ้ bottle นั่นเองเป็นหินหรืออะไรก็ได้วางเงี้ยแล้วก็เปิดไปนะครับ แล้วก็วางไว้เผื่อเขาจะออกด้วยนะครับ เพื่อเขาจะไม่ได้สงสัยนะครับโอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ สมมุติว่าเราใส่ของเข้าไปใช่ไหมครับแล้วเขาก็เปิดก่อนอื่นนะ ก่อนจะทำอย่างนี้นะฮะให้ไปทุบตรงนี้ออกก่อน นั่นหนึ่งนะทุบ ไม่ได้ไม่ได้ทุบออกดิทุบไอ้ ทุบ ทุบสายไอ้ทุบตรงเดี๋ยวนะ อ่า ทุบตรงนี้ออกก่อน แป๊บหนึ่งนะครับพอทุบออกปุ๊บแล้วก็ใส่กล่องลงไป
นั่งฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทษทีเมื่อกี้ผิดไปหน่อยกวางกล่องปุ๊บแล้วก็ เดี๋ยวนะนะนะเดี๋ยวนะ
เอาเหมือนกันเลย
เดี๋ยวทำผิดโอเค
นี่เหมือนของจริงเลยอะพ่อ
แล้วก็ ใส่ของอะไรก็ได้ที่ที่เราต้องการให้เขาดูว่าเอ้ยนี่ดีนี่หว่าอะไรเงี้ยสมมติของที่เขาต้องการอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้พ่อดูดิ
อันนี้ใส่เป็นแบบ
พ่อดูดิเหมือนของจริง
ควรใส่เป็นอาวุธนะครับ อ่าโอเคพอใส่อาวุธเสร็จปุ๊บ แล้วก็ แค่นี้ก็ใส่ไอ้ นี่ได้เลยโอเค แล้วก็วางวาง แล้วก็วางนี้นะครับ แค่นั้นเสร็จแล้วครับ ถ้าเปิดของ เอ้ย เอาของดีกว่า เดี๋ยวจะได้ยินเสียงอะไรตรงป๊อกป๊อกวะ เฮ้ยกำลังจะออกเปิดประตูปุ๊บ เฮ้ยฉันจะออกแล้วนะ เอ้ยฉันตก อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตกมาตายนั่นเอง โอเคนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ นี่อันนี้ของง่ายๆเลยนะครับ ใครคิดไม่ออกนี่แบบ ก็คือคนไม่ได้สร้างอะไรอย่างงี้ไม่เคยสร้างอะไรเนี้ยครับ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีสิบอีกหนึ่งนาทีสิบ